กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านกันด้วยครับผม วันนี้ผมจะมาสอน หาเพชร 1,000 เพชรภายใน 5 นาที
Wow.
ซึ่งหลายคนอาจจะรู้คำตอบแล้ว แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้ วิธีหาก็คือ พารากอนนั่นเอง ซึ่งผมจะลงพารากอนเป็นของดาวนาเมก ชั้นที่ 80 เนี่ยครับ แค่ 5 นาที หลังจาก 80 ขึ้นไป ไม่ใช่ดิ 79 78 พอขึ้นที่ชั้น 78 เมื่อไหร่ เพชรจะถึง 1,000 เลย
Wow.
ซึ่ง ผมก็จะมา บอกเคล็ดลับนิดหน่อย ในการ เลือกการ์ด ครับการ์ดก็ที่ผมจะเลือกก็คือ อย่างแรก สีม่วงเป็นอันดับ 2 อันดับ 1 เนี่ยต้องเป็นสีแดง สตองนั่นเอง เพราะว่า ตอนนี้สตอง ต่อให้เลือกไป <coughs> เลือดมอนก็ไม่เพิ่มอยู่ดี ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็พยายามเลือก2อันเนี้ยไม่สีแดงก็สีม่วง แต่อาจจะแหลกหน่อย ถ้าสีม่วงมาเยอะ ส่วนไอ้สีเขียวเนี่ย บอกเลยว่าถ้าบอสมัน เลือดมันเยอะมาก ประมาณ 300,000 นั่นเลย ซึ่งมันจะเคลียร์ยากมาก เพราะมันเด้งเลือดมัน วินึงก็แบบ ถ้าเลือดมาเยอะนี่ก็เป็นหมื่นได้เลยนะ ก็พยายามเลือกสีแดงกับสีม่วง เพื่อความง่าย เอาละครับ ก็เลือกเสร็จเรียบร้อย สิ่งที่ได้มาก็คือนี่ ผมเลือกสตองมา 51 อัน แล้วก็เทียร์สีม่วง เป็น 25 อัน แล้วก็รีเจน 8 อัน ซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิน 10 เลย ไม่งั้นมันเด้งเลยเยอะมาก ก็มาเริ่มกันเลย ตามไปก่อนเลย เนี่ยเลือดมันไม่เพิ่มเลย มอนเลือดแค่ 2,000 วิ่งแหลกเลย เริ่มมีกระตุกนะ อุ้ยไม่กี่ละ ตอนนี้ก็ ผมก็ฟาร์มตังเสร็จแล้วนะครับ ได้เวลาวางตัวบัฟจะวางเป็นช่วงเวฟที่ 8 แล้วผมต้องใช้คอมโบซองกับอีกี อยากนิดหน่อยอยากนิดหน่อย อัพปีต้าก่อน มอนติ้งไป200อู้ แหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย ผมจะอัพอีกีแค่ขั้นนี้พอนะ จะไม่เป็น LOE เอา L ตัวหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าบอสค่อนข้างถึก เราอยากได้ให้มันแบบ ตีเดี่ยวแบบเร็วๆแรงๆและคุ้มที่สุด ขายตรงนั้นแล้วเบส15แล้ว ตอนนี้กำลังลังเลว่าจะอัพตัวไหนดี ตอนนี้ก็ได้ ทีม LOE ตัวหนึ่ง ที่เหลือตีบอส เปิดปั๊บครับ บอสเกิดแล้ว นี่ 13,000 13,000 16,000เงินเหลืออัพปิจิต้า มาดูนะครับ บอสเลือด 340,000 350,000อะไรก็ได้นะ 1,100เนี่ย เราเลือกรีเจนมา แม่งวิหนึ่งเพิ่มมา 5,500 ถ้าเลือกมา10 กว่าอันนี่แบบ เร่งทีละหมื่นอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ต่อเรียบร้อย จบเกม ได้มา 1,000 เพชร 76 ภายในเวลา 5 นาที ของดี